สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำฮานอยของเรานะคะ งวดประจำวันที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ มาดูนะคะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ โอ้ แตกแล้วค่ะ 173 นะคะ 173 ของเรานะคะ เลขธูปค่ะ แตก 3 ตัวแล้วนะคะ ฉ่ำๆกันไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ FC เนาะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้ เจาะเข้าเยอะอยู่นะคะ วันนี้นะคะ เจาะเข้านะคะ 41 นะคะ 41 นี่เข้าทั้งนอยกิจนอยพิเศษเลยนะคะ 39 นะคะ ฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ นอยพิเศษ นอย VIP 53 นะคะ นอยปกติ แตก 3 ตัวนอยปกตินะคะ 93 นะคะ เม็ดเดียวไม่แตกค่ะ ไม่มี 45 นะคะ โอ้ ฝั่งทางนี้นะคะ เด้งดึงดังดึงดังเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ โอ้ นอยแยกนะคะ ซ้ายรูดนะคะ ดีใจด้วยเด้อ เอาขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะ ช่องของแอดนะคะ แนวทางฮานอยจะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ชอบสูตรแอดจัดสูตรแอด ชอบสูตรหลานจัดสูตรหลานนะคะ ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ในคลิปเดียวกัน เมื่อก่อนนี่จะอัดแยกอยู่นะคะ คลิปแอดก่อน คลิปค่อยมาคลิปหลานเนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะก็คืออัดรวมกันเลยนะคะ เป็นคลิปแอดแล้วก็คลิปหลานรวมกันในคลิปเดียวกันเลยเด้อ หาดูนะคะ หาดูคือ 2 แนวทางนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สูตรของแอดนะคะ จะให้ดูก่อนแล้วก็มาสูตรของหลานนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้ เจ้าแม่ก็แตกฉ่ำๆเน้นๆกันไปเลยนะคะ นี่ดีใจด้วยนะคะ โอ้ 93 93 นะคะ 35 นะคะ เข้าพิเศษเข้า VIP นะคะ เข้านอยพิเศษเข้านอย VIP เนาะ 39 39 53 39 เข้านอยปกตินะคะ 3 นอยเลยนะคะ แตก 3 นอยเลยเนาะ พัฒนา 673 บ่ โอ้ ได้แค่นี้ค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 8 นะคะ ทุกคนนะคะ วันที่ 8 นะคะ ฮานอยรวมวันที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ ให้ไปที่ 789 ค่ะ 75 74 73 นะคะ 85 84 83 95 94 93 นะคะ ทุกคน 89 เม็ดเดียวนะคะ 89 กัน 79 78 นะคะ 54 34 35 นะคะ ทุกคน 79 64 835 นะคะ 789 783 749 743 นะคะ 589 583 549 543 นะคะ ทุกคน เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ถ้าชอบเน้นและย้ำเด้อค่ะ ถ้าชอบค่อยติดค่อยตามนะคะ ทุกคน แอดก็ทำตามสูตรของแอดนะคะ สูตรแอดนะคะ อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ ส่วนสูตรหลานนะคะ จะอะไรบวกอะไรแอดก็ไม่รู้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อ มันเป็นตัวเลขมาโลดค่ะ แอดก็ให้เกียรติเจ้าของเนาะ เพิ่นสิบวกอิหยังก็เรื่องของเพิ่นเถาะค่ะ แอดก็ไม่ได้สนใจนะคะ เขาให้ตัวเลขมาเนาะ แอดก็เอามาลงนะคะ เอามานำเสนอให้ FC นะคะ ดูนะคะ ถ้าชอบค่อยตามไปเลยนะคะ บ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านเนาะ เอานี่นะคะ เลขธูปนะคะ ก็ 173 นะคะ 073 078 แล้วก็ 178 นะคะ ทุกคน เม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 86 89 นะคะ 79 76 นะคะ 78 นะคะ 54 34 แล้วก็ 35 นะคะ ทุกคนนะคะ นอยกิจนะคะ ให้ไปที่ 34 นะคะ นอยพิเศษนะคะ 67 นอยปกติ 37 นอย VIP 67 นอยกาชาด 03 นะคะ นอยสามัคคีนะคะ 45 นอยพัฒนา 34 นะคะ 012 นะคะ อันนี้นอยปกติว่าเขียนว่าปกติ โอ้ย หลักร้อยนะคะ เอาล่ะค่ะ ขันหลายเนาะ ส่วนของหลานนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ หลานเอาอะไรบวกอะไรนะคะ แอดก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะ เขาเฮ็ดให้แนวใด แอดก็เอามาให้เบิ่งแนวนั้นเนาะ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งค่ะ ถ้ามักก็จั่งเบิ่งเด้อจ้ะ ตัวแนวทางของสูตรหลานนะคะ เพราะว่าแอดก็ให้เกียรติเจ้าของสูตรเขานะคะ ไม่ได้ไปถามนะคะ ว่าเขาเอาอะไรบวกอะไรบ้างนะคะ เป็นลูกเป็นหลานกันก็บ่ได้ไปสอบปานนั้นเด้อจ้ะ <laughs> เอา นี่นะคะ แคปเอานะคะ ตัวนี้สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอด เอา นี่จะแคปเอาค่ะ ลองดูนะคะ นี่ลองดูนะคะ เป็นฮานอยแอดนะคะ มีฮานอยแอด ฮานอยหลานนะคะ ลองดูเด้อจ้ะ สิผิดสิถูกก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ เอา นี่แคปเอาเลยบ่ค่ะ เอามาดูแนวทางของสูตรหลานนี่นะคะ หลานให้นะคะ 369 นะคะ 369 ก็เจาะเข้า 39 เลยนะคะ เน้นๆ เลยนะคะ 93 39 พิเศษนะคะ 53 ก็ปกตินะคะ 93 ก็ VIP นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเนาะ 39 นะคะ 39 93 นะคะ นี่เนาะ ปกติ VIP นะคะ ถ้ามักจั่งจัดจั่งตามนะ เน้นและย้ำนะคะ เน้นและย้ำเด้อช่องของแอดนะคะ ยิ่งทำไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาอยู่นะคะ ถ้าสูตรมันเดียวกันมาก มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่า โอ้ย เป็นเลขดังเยอะๆ นะคะ พอสูตรไหนมานะคะ สูตรไหนดังนะคะ มันก็จะบูมกันไปทีเดียวเลยนะคะ เลขมันก็มาตัวเดียวกันเนาะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรที่แปลกแยกนะคะ ไม่มีอะไรที่แปลกแยกเนาะ ก็ยังว่าสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ หลานก็ให้ไปตามแนวทางของนางนะคะ มันก็สิ โอ้ย ถ้านี่ก็คงได้สูตรเดียวกัน ก็คือสิคือลาวพัฒนานี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สูตรฮิตสูตรฮอตเนาะจ้ะเนาะ ว่าแต่สูตรใดเข้าแน่ก็ บู๊ย พากันใส่บักคักเลยว่าซั่น ดัง บาดนี้สูตรก็ดังนะคะ อู้ย ดังจนตาย้านเนาะจ้ะเนาะ น่ากลัวนะคะ สูตรกระแสบ่ เขาเอิ้นเลขกระแส <laughs> เลขกระแสอ่ะสู้ๆกันไปนะคะ ทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงกันนะคะ นี่เด้อนี่นางก็ทำตามสูตรของนางให้นะคะ มาดูกันนะคะ เม็ดเดียวนะคะ703นะคะ703ทุกคนนะคะอ่ะ703นะคะ03ค่ะทุกคนนะคะ3เม็ดเดียวนะคะ นางฟันให้ที่3นะคะ03 73 70 7 32นะคะ703 739 702และก็325นะคะ ทุกคนวินนะคะ032 7695นะคะ36นะคะ736 39 79 7เอ้ย36 736นะคะ39 7 396นะคะ06 063นะคะ09 093นะคะทุกคนแถมนะคะ02 023นะคะ76 769นะคะ79 792นะคะ72 723ค่ะทุกคนเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ เดี๋ยวลงแนวทางให้ฉ่ำๆเลยนะคะ เตรียมรับข้อมูลเตรียมรับแนวทางเลยนะคะ ทุกคนนะคะกระหน่ำ summer sale นะคะ รัฐบาลลาวก็ดีนะคะ รัฐบาลไทยก็ดีเด้อจะสรุปล่างเลยเด้รัฐบาลไทย ว่าเม็ดเดียวสิเป็นตะคือบ่เนาะงวดนี้นะคะเอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ เม็ดเดียวหวยสวยงามพระราม8ในเม็ดเดียวก็ได้นะคะโอ้ยแต่ว่ามันก็หายไปนานแล้วเด้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฮ้ยง่วงสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ โชคดีเด้อจ้าอันนี้ของวันที่8นะคะ วันจันทร์ที่8นะคะ อย่าหลงวันที่เด้อจ้าวันจันทร์ที่8สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะโชคดีจ้า